ช่วง TARO MC Contest ปี 5 สนับสนุนโดย ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่นทำจากเนื้อปลาและมีโปรตีน ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่น
เอาละครับได้เวลามาอัปเดตกิจกรรมดีๆกันอีกแล้วกับ TARO MC Contest ปี 5 หลังจากที่ Taro เปิดรับสมัคร MC หน้าใหม่ที่จะมาร่วมงานกับ GMMTV ขอบอกว่าเร็วเนี่ยปลื้มปริ่มดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมสมัครกันเยอะแยะมากมายเลยละครับ
ที่รักรักเธอคนเดียวอาจจัดไป
และในวันนี้เนี่ยนะครับเราได้น้องๆ 60 คนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกมาจากผู้สมัครทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับน้องๆ ทั้งหมดจะต้องแสดงความสามารถ แล้วก็ความเจ๋งให้คณะกรรมการได้ดูกันน้องๆ พร้อมไหม สุดยอดเลยนะครับ
มั่นใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็
เงยหน้าสักนิดให้หนูมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนานสักวินาทีอยากเห็นหน้า
ผมนั้นชื่อวิกเตอร์ อายุ 21 เพชรเม็ดสรี ศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรี คณะดุริยางค์มหาลัยศิลปากร
ไหมว่าฉันอยากสวยเพื่อเธอ ก็รักและอยากจะสวยให้เห็น
และในระหว่างที่น้องๆ รอการคัดเลือกกันอยู่นะครับ วันนี้ทาโร่ใจดีมากครับนำ2เมนูพิเศษมาฝากน้องๆ กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาโร่เทมปุระและทาโร่สมุนไพรให้น้องๆ เนี่ยได้รองท้องกันด้วยแหละครับ แม่ได้เห็นน้องๆ นะครับพกพาความมั่นใจกันมาขนาดนี้น่าหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆ เลยละครับ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะได้รู้กันแล้วละครับว่าน้องๆ นะครับที่ได้เข้ารอบ 16 คนต่อไป และได้มาเวิร์กช็อปกับพวกเราเนี่ยจะเป็นใครกันบ้าง ยังไงพี่เลโอเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนเลยละครับ และเลโอจะติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของกิจกรรมนี้มาฝากเพื่อนๆ ชาวเวคคลับอย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
รักเธอคนเดียวอาจจัด